สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ในวันนี้ติวอังกฤษกพภาคกหกหกกับอาจารย์ดวงเด่นนะคะ ก็จะมาเริ่มในหนังสือเล่มนี้สำหรับในส่วนของส่วนแรกนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักเกณฑ์ในการสอบนะคะ ซึ่งอยากให้ทุกๆคนนะคะ เปิดไปที่ส่วนแรกนะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือคู่มือนะคะ อยู่ในหน้า สิบสาม เป็นบทนำนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเรื่องของความสำคัญของการสอบภาษาอังกฤษนะคะ ในส่วนของงานราชการ เราสามารถอ่านเองได้ แต่สิ่งที่อาจารย์จะสรุปมาให้ฟังในวันนี้ก็คือในส่วนของการที่ไม่ว่าจะสอบอะไรก็ตามนะคะ เราควรจะรู้จักเกณฑ์ในการสอบเสมอนะคะ ว่าจะเป็นสโคปหรือเป็นกรอบในการที่เราจะอ่านเพื่อเตรียมตัวไปสอบได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับกพภาคกและงานราชการนะคะ ซึ่งเราจะต้องทราบก่อนว่ามันสอบอะไรบ้าง และเราจะต้องผ่านกี่คะแนนในแต่ละส่วนนะคะจำไว้นะคะว่าเราสอบแค่เพียงภาษาอังกฤษอย่างเดียว เราสอบไม่ผ่านนะคะ เราจำเป็นจะต้องสอบในส่วนอื่นๆ ให้ผ่านตามเกณฑ์ด้วย อาจารย์จึงอยากให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า สิบหก นะคะ ดูเกณฑ์การสอบกพภาคกสักนิดนะคะว่าสอบอะไรบ้าง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะของกพเนี่ยจะเป็นข้อสอบปรนัย สี่ตัวเลือกจำนวนข้อของกพที่สอบทั้งหมดคือ หนึ่งร้อย ข้อ ข้อละ สอง คะแนน รวมทั้งสิ้น สองร้อย คะแนนนะคะ เวลาในการทำข้อสอบ สาม ชั่วโมงนะคะ โดยสอบติดต่อกัน โดยการสอบ หนึ่งร้อย ข้อนี้ ภาษาอังกฤษของเราจะมี ยี่สิบห้า ข้อ ห้าสิบ คะแนนค่ะ ซึ่งในแต่ละส่วนนี้จะไม่ได้แยกเวลากัน แต่จะสอบทีเดียวไป สาม ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้นะคะสำหรับ สองร้อย ข้อนี้มีอะไรบ้างสำหรับในส่วนของการสอบกพนั้นในแต่ละวิชานะคะ จะมีทั้งหมดวิชาที่สอบทั้งหมด สาม วิชาด้วยกัน วิชาแรกก็คือวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะคะ หลักเกณฑ์นี้จะอยู่ในหน้า สิบหก นะคะ อันที่สองคือวิชาภาษาอังกฤษ และอันที่สามคือวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีหรือที่เรียกว่ากฎหมายนั่นเองนะคะ ที่อาจารย์จะพูดต่อไปนี้ก็คือเกณฑ์การสอบวิชาต่างๆในกพภาคกนะคะ ได้แก่ในส่วนของการสอบส่วนแรกคือการพูดถึงความสามารถในการคิดวิเคราะห์ หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ โดยแยกเป็นคณิตศาสตร์ สามสิบห้า ข้อ และภาษาไทย สิบห้า ข้อนะคะ สามสิบห้า ข้อนี้ของคณิตศาสตร์เนี่ยจะสอบอะไรบ้าง อ่ะ ดูหน้า สิบหก เลยนะคะ เปิดหน้า สิบหก เลยนะ คณิตศาสตร์ สามสิบห้า ข้อ เจ็ดสิบ คะแนนนี้จะสอบเรื่องของความเข้าใจ ความคิดรวบยอดและการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์เบื้องต้น การเปรียบเทียบและวิเคราะห์เชิงปริมาณ การประมาณ การประเมินความเพียงพอของข้อมูล การคิดหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงข้อความหรือรูปภาพ และสุดท้ายคือการหาข้อสรุปอย่างสมเหตุสมผลจากข้อความ สัญลักษณ์ รูปภาพ สถานการณ์ หรือแบบจำลองต่างๆ ที่ผ่านมาที่ออกข้อสอบที่เจอมานะคะ ก็หลักๆก็คล้ายๆกัน คือ หนึ่ง สรุปแล้วในส่วนของคณิตศาสตร์และในเรื่องของการวิเคราะห์เนี่ยนะคะ มันจะมีเรื่องของอนุกรม ห้า ข้อ สอง คือเลขทั่วไป ห้า ข้อ สาม คือวิเคราะห์ข้อมูลตาราง ห้า ข้อ สี่ คืออุปมาอุปไมย ห้า ข้อ ห้า คือเงื่อนไขภาษา ห้า ข้อ หก คือเงื่อนไขสัญลักษณ์ สิบ ข้ออ่ะภาษาไทยมีอะไรบ้างนะคะ สิบห้า ข้อนะคะ ในส่วนของภาษาไทยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ การใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ความเข้าใจในการอ่านภาษาไทย การจับใจความสำคัญ การสรุปความ และการตีความจากบทความ ข้อความหรือสถานการณ์ต่างๆ นี่คือส่วนที่พูดถึงในการทดสอบในส่วนของภาษาไทย ซึ่งจัดอยู่ในวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะคะสำหรับข้อสอบที่ผ่านๆมาของวิชาภาษาไทยก็จะออกได้แก่ หนึ่ง การเรียงประโยค ห้า ข้อ สอง คือการตีความสรุปความสาระสำคัญหรือใจความสำคัญจะอยู่ที่ สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ใน part นี้ก็รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ การคิดวิเคราะห์ในส่วนคณิตศาสตร์กับภาษาไทยเนี่ยเกณฑ์ในการผ่านคือเท่าไหร่นะคะสำหรับเกณฑ์ในการผ่านส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะคะหรือส่วนของคณิตศาสตร์กับภาษาไทยเนี่ยเขากำหนดว่าถ้าเป็นปวช ปวส และปริญญาตรีจะต้องเป็นคณิตศาสตร์บวกภาษาไทยรวมกันต้องได้ สามสิบ ข้อ หกสิบ คะแนนเป็นขั้นต่ำนะคะหมายความว่าจะต้องได้ทั้งสองส่วนรวมกัน ทั้งหมด สามสิบ ข้อ หกสิบ คะแนน ถ้าเป็นปริญญาโทในส่วนนี้นะคะ จะต้องผ่านที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือจะต้องได้ หนึ่งบวกสอง ได้ทั้งหมด สามสิบสาม ข้อ รวม หกสิบหก คะแนน ในส่วนของเกณฑ์จะเห็นได้ว่าส่วนของปวช ปวส และก็ปตรีนั้นนะคะ จะมีเกณฑ์ที่ต่ำกว่าในส่วนของปโท ในส่วนของปริญญาตรีในและในส่วนของปวช ปวส เกณฑ์การผ่านก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในขณะที่ในส่วนของเอ่อปริญญาโทก็จะเป็นผ่านที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับในส่วนต่อไปก็คือส่วนของภาษาอังกฤษของเรานั่นเองนะคะ ซึ่ง ในส่วนของภาษาอังกฤษนี้นะคะ แน่นอนว่าเราก็พอทราบเบื้องต้นไปแล้วว่ามี ยี่สิบห้า ข้อ ห้าสิบ คะแนน คราวนี้ค่ะ เป็นหัวใจละที่เราจะติวในคอร์สนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในส่วนของภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ก็จะมีการทดสอบทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ข้อ ห้าสิบ คะแนน โดยเกณฑ์ในการผ่านคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สิบสาม ข้อ ยี่สิบหก คะแนนนะคะ ส่วนนี้นะคะ จะเป็นการสอบโดยที่จะทดสอบในเรื่องหลักๆ ดังต่อไปนี้ อาจารย์พูดบ่อยมากเลยว่าเรื่องอะไรบ้างเพื่อให้ทุกคนนั้นเข้าใจกรอบในการอ่านนะคะ เรื่องหลักๆในการสอบภาษาอังกฤษแน่นอนค่ะ อันที่หนึ่งเลย conversation หรือในส่วนของบทสนทนา ห้า ข้อ สอง คือคำศัพท์หรือ vocabularies ห้า ข้อ สาม คือในส่วนของ grammar และก็ structure หรือหลักไวยากรณ์โครงสร้างประโยค ห้า ข้อ และในส่วนต่อมาคือส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอ่านเพื่อทำความเข้าใจ สิบ ข้อ ซึ่งใน สิบ ข้อนี้จะแบ่งออกเป็นจดหมายประกาศ ห้า ข้อ และในส่วนของบทความยาวอีก ห้า ข้อ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ข้อ ห้าสิบ คะแนน ในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่จะต้องผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีหรือปริญญาโทก็ตามนะคะ เกณฑ์เท่ากัน และส่วนสุดท้ายที่เพิ่มมาก็เริ่มมีการทดสอบกฎหมายเข้ามา ก็คือ เป็นส่วนที่สามของกพที่เราต้องผ่าน คือผู้เข้าสอบเนี่ยจะต้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น ปวช ปวส ปตรี หรือปโทเนี่ยจะต้องได้การสอบขั้นต่ำที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือต้องได้ สิบห้า ข้อ ในส่วนของวิชากฎหมายเนี่ยจะเรียกว่าวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี ในส่วนของ ยี่สิบห้า ข้อนี้เนี่ยทดสอบพื้นฐานความเป็นข้าราชการที่ดีโดยแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อด้วยกันใน ยี่สิบห้า ข้อนี้ ได้แก่ หนึ่ง ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน จะมีการทดสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ สอง คือหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้แก่พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก หัวข้อที่สามค่ะ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ได้แก่พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และก็หัวข้อที่สี่นะคะ หน้าที่และความรับผิดในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ จะสอบในเรื่องต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สอง คือประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก อันนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับส่วนของความรับผิดต่อตำแหน่ง หน้าที่ของราชการ และส่วนสุดท้ายของกฎหมายอันที่ห้าแล้วนะคะ คือเจตคติและจริยธรรมสำหรับข้าราชการ เป็นไปตามพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเอง ส่วนนี้สามารถค้นกฎหมายต่างๆเหล่านี้ได้จากสำนักงานกฤษฎีกา เราจะได้รู้ว่ากฎหมายตัวไหนบ้างที่ใช้สอบ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพออาจารย์ว่าง เดี๋ยวอาจารย์จะอัปโหลดส่วนเอกสารส่วนนี้ให้พวกเราได้เอาไปใช้อ่านกันค่ะ นี่ก็เป็นส่วนที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยในภาคผนวกนะคะ ซึ่ง มันจะมีข้อสอบกฎหมายด้วย ให้เราสแกน คิว อาร์ Code ในหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ มีข้อสอบกฎหมายให้พวกเรานั้นได้ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะคะ ลองไปดูที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ เรื่องของกฎหมายเนี่ยเริ่มสอบครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งกฎหมายพวกนี้นะคะมีความสำคัญมากๆ แล้วก็ถ้าสอบไม่ผ่านก็คือตก อังกฤษถ้าสอบไม่ผ่าน เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตก คณิตศาสตร์ถ้าผ่านไม่ผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตก นี่คือส่วนที่เขากำหนดเอาไว้มันจึงยากนะคะ ในคอร์สนี้จึงทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเราสามารถจับต้องในการเข้ามาติวด้วยกันได้ และเก็บเงินเอาไว้ติวในรายวิชาอื่นถ้าเราอยากติว สำหรับในส่วนของ สิ่งที่อาจารย์อยากแนะนำให้เราดูเพิ่มเติมในวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทย แล้วก็กฎหมายเนี่ยอาจารย์แนะนำให้ไปดูในส่วนของพี่แมงปอนะคะ อันนี้เขารีวิวไว้เยอะนะคะ พี่แมงปอเนี่ยจะทำในส่วนของเอ่อคลิปติวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเลข แล้วก็ในส่วนของเอ่อภาษาไทยได้ดี แล้วก็กฎหมายก็ติวเข้าใจด้วยนะคะ อาจารย์ก็แนะนำส่วนนี้ อาจารย์ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับคอร์สนะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าคนรีวิวเยอะสองก็คือมีคนรีวิวติวเตอร์นอตนะคะ ซึ่งสามารถดูได้ใน YouTube นะคะ แล้วก็ติว กพสำหรับคนมีเวลาน้อย อันนี้คนก็รีวิวเยอะเหมือนกัน หรือว่าบางคนก็แนะนำติวกับพี่ระวิอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาเสริมในส่วนต่างๆที่เราคิดว่าเรายังขาดหรืออาจารย์ยังขาดในการติวเราสามารถไปดูได้ YouTube แล้วก็เพจที่อาจารย์ได้กล่าวมาตรงนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยในการสอบเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะได้สอบในภาคเช้าหรือภาคบ่ายและเราจะเลือกสอบ Electronics หรือ e-exam หรือแบบกระดาษที่เรียกว่า paper ขึ้นอยู่กับความพอใจที่เราถนัด ถ้าส่วนตัวอาจารย์อยากจะแนะนำให้เราสอบแบบ paper หรือแบบกระดาษมากกว่านะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันสามารถทดแล้วก็เห็นตัวหนังสือที่มันชัดเจนนะคะ ไม่สับสนนะคะ แต่ว่าข้อสอบหรือเกณฑ์การสอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็น e-exam ที่สอบผ่าน Electronics หรือเป็นแบบกระดาษก็ไม่แตกต่างกัน เพราะกพเนี่ยเวลาวัดผลเนี่ยจะมีมาตรฐานในการทำข้อสอบแบบเดียวกันนะคะ แตกต่างจากสนามอื่นที่บางทีเนี่ยการทดสอบก็ดูที่มันแล้วแต่ว่าใครประมูลในการที่จะไปเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ประมูลในการเป็นผู้จัดสอบได้เนี่ยข้อสอบมันเลยต่างกัน บางปีเป็นสวนดุสิต บางปีเป็นสวนสุนันทา บางปีเป็นม.บูรพา บางปีบางปีเป็นม.เกษตร บางปีเป็นธรรมศาสตร์ อันนี้มันจะเป็นส่วนที่ถ้าเป็นส่วนของท้องถิ่นหรือเป็นส่วนอื่นเนี่ยมันก็จะสลับไปสลับมา แตกต่างจากกพภาคกซึ่งมีแนวทางที่เป็นแบบเดียวกันชัดเจน แต่ที่สำคัญคือมันยากขึ้นนะคะ <laughs> ที่มันเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะสำหรับในส่วนของรายละเอียดของการทดสอบเนี่ยก็สามารถดูได้หน้า ยี่สิบ จะเป็นบทสรุปในการสอบในวิชาต่างๆพร้อมเปอร์เซ็นต์ในการสอบ หน้า ยี่สิบเอ็ด จะเป็นเกณฑ์ในการสอบในแต่ละส่วนของภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งในส่วนนี้อาจารย์ได้เขียนสรุปเอาไว้แล้วนะคะ เป็นตารางเข้าใจง่ายนะคะ สำหรับในส่วนของการวิเคราะห์ข้อสอบที่ผ่านๆมา คราวนี้เราจะมาดูที่ภาษาอังกฤษบ้างแล้วค่ะ ว่าเราจะเจออะไรบ้างในการสอบภาษาอังกฤษกพให้เราเปิดไปที่หน้า ยี่สิบสอง นะคะสำหรับในส่วนนี้จะพูดถึงการพูดถึงหลักเกณฑ์ของภาษาอังกฤษ ในสนามสอบที่อยู่ในปวช ปวส หรืออนุปริญญา และก็ส่วนของปริญญาตรี ในส่วนนี้เทียบกันว่ามีลักษณะการสอบยังไงนะคะสำหรับในส่วนแรกที่จะมีการทดสอบเลยก็คือบทสนทนา conversation ห้า ข้อด้วยกัน ปวช ปวส จะให้เป็นการเติมคำ ซึ่งเป็นคำตอบซึ่งเป็นประโยคสั้นๆลงไปในช่องว่าง การสนทนาของ ปวช ปวส จะเป็นการโต้ตอบระหว่าง A กับ B นะคะ ในขณะที่ปตรี ปโท ซึ่งเป็นการสอบ conversation เหมือนกัน จะเป็นการสอบให้เติมคำตอบในบทสนทนายาว มาเรียงกันทั้งหมด ห้า ข้อเลยนะคะ ในบทสนทนาเดียว แล้วเลือกคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ขั้นตอนในการทำข้อสอบประเภทนี้ควรอ่านที่คำตอบหรือคำถามก่อนว่าเขาถามอะไรนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าควรจะตัด choice ไหนได้บ้างนะคะ การตัด choice เนี่ยจะทำให้ประหยัดเวลาในการสอบได้มากนะคะ และให้หา keyword ที่เป็นหลักในการทำข้อสอบ ซึ่งเดี๋ยวจะได้แนะนำต่อแนะนำต่อไปในเทคนิคในการทำข้อสอบ ต่อไปค่ะ ส่วนที่ สอง คือคำศัพท์ คำศัพท์ ห้า ข้อ ในส่วนของการทดสอบของปวช ปวส นั้น จะเป็นการขีดเส้นใต้คำว่าคำศัพท์คำนี้ตรงกับคำศัพท์คำไหน นั่นคือการถามเรื่อง synonym หรือคำเหมือนของคำศัพท์ที่ขีดเส้นใต้ นี่คือในส่วนของปวช ปวส ส่วนปริญญาตรีจะเว้นช่องว่างเอาไว้ และให้เราเลือกคำที่เป็นคำที่เหมาะลงไปในช่องว่าง อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่แตกต่างกันของทั้งสองสองปริญญา อนุปริญญากับปริญญา สาม ค่ะ หลักและไวยากรณ์โครงสร้างประโยค ห้า ข้อด้วยกัน ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ถ้าเป็นในส่วนของการทดสอบเนี่ย ไม่ว่า ปวช ปวส หรือปตรี ปโท เนี่ย จะมีหลักในการทดสอบไม่แตกต่างกัน แต่ความซับซ้อนของข้อสอบแตกต่างกันค่ะสำหรับในส่วนของ ปวช ปวส เนี่ยแล้วก็ปตรี ปโท เรื่องหลักๆที่ออกข้อสอบเป็นประจำ สับไปสับมาวนไปวนมา ซึ่งอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะให้ละเอียดเลย เพราะว่าถ้าเราแม่นหลักเราจะทำข้อสอบกลุ่มนี้ได้แบบหวานหมูเลยอะค่ะ แต่มันต้องเข้าใจไม่งั้นเราจะแยกไม่ได้ว่ามันคืออะไร เรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยที่สุดใน grammar นะคะ ได้แก่หนึ่งนะคะ ชนิดของคำหรือ parts of speech นะคะสองคือในส่วนของความสอดคล้องระหว่างประธานกับกริยา สาม คือ tenses หรือกาลที่พูดถึงเรื่องเวลาในภาษาอังกฤษ สี่ คือ passive voice หรือประธานถูกกระทำ ห้า คือ if clause ประโยคเงื่อนไข หก คือในส่วนของ comparison หรือการเปรียบเทียบ และล่าสุดมีการออกเรื่อง question tag ด้วย ซึ่งหนังสือเล่มนี้อธิบายไว้ละเอียดแล้วนะคะ ส่วนนี้เดี๋ยวจะได้พูดต่อไป ไม่ว่าสนามไหน อนุปริญญาหรือปริญญาก็เจอข้อสอบลักษณะเดียวกัน เพียงแต่ว่าความยากของระดับปริญญาตรีกับโทเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยแนวทางในการออกเนี่ยมีความบางข้อเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับโทอีก โดยการหาคำที่มันมีลักษณะใกล้เคียงกัน เปลี่ยนแค่ชนิดของคำนะคะ ว่าเราจะเลือกคำชนิดไหนเนี่ยมาเติมลงไปในช่องว่างที่เป็นคำศัพท์ให้ถูกต้องในส่วนของ grammar อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันในข้อสอบต่อไปว่า เออ ข้อนี้มันคล้ายกับโทอีกนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนนี้ และส่วนสุดท้ายค่ะ ส่วนของการอ่านเพื่อทำความเข้าใจ หรือบางคนเรียกว่าการอ่านจับใจความสำคัญที่เราเรียกว่า reading comprehension ซึ่งในส่วนนี้จะมีทั้งหมด สิบ ข้อ แยกเป็นจดหมาย อีเมล ประกาศ คำเชิญ ห้า ข้อ และเป็นบทอ่านยาว ห้า ข้อ สำหรับในส่วนนี้จะใช้เกณฑ์เดียวกันทั้งอนุปริญญา ปตรี ปโท ใช้เกณฑ์เดียวกันสำหรับความต่างคือความยาวของบทความและความง่ายของบทความ อนุปริญญาจะง่ายกว่าปริญญาตรี ปริญญาโทนะคะ สำหรับในส่วนของการสอบจดหมายหรือหนังสือเชิญหรือประกาศพวกนี้ถ้าเป็นส่วนของจดหมายก็มักจะเกี่ยวข้องกับจดหมายที่ใช้ในการติดต่อราชการ ซึ่งการติดต่อราชการเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเกี่ยวข้องกับการขอบคุณ การจะเดินทางไปที่ไหนที่แห่งใดแห่งหนึ่ง และต้องมีการขออนุญาตเข้าไปใช้สถานที่หรือแม้แต่ในส่วนของการเข้าไป complain หรือไปการบ่นหรือการ ร้องเรียนเกี่ยวข้องกับการให้บริการแบบนี้นะคะ ประกาศที่เกี่ยวข้องกับราชการหรือเรื่องส่วนตัวแบบนี้เจอได้หมดนะคะ ประการต่อมาการอ่าน ในส่วนของบทอ่านเพื่อทำความเข้าใจ มีความหลากหลายในการใช้คำศัพท์มากๆเลยนะคะ แต่มันสามารถจัดกลุ่มได้คร่าวๆดังต่อไปนี้ และออกข้อสอบบ่อยมากในการอ่าน ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มวิทยาศาสตร์ ซึ่งกลุ่มวิทยาศาสตร์นี้จะเกี่ยวข้องกับ science หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน และมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเช่น เรื่องของโภชนาการ เรื่องของการนอน อย่างเงี้ยค่ะ และก็เรื่องของเทคโนโลยี ซึ่งเพิ่มเข้ามาเช่นเรื่องของอินเทอร์เน็ต เรื่องของการใช้ mobile phone ที่มันพูดถึงเรื่องของการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ เรื่องสังคมศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ คือเรื่องของ social science ซึ่งจะมีค่าในการออกน้อยกว่ากลุ่มวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยี จะออกข้อสอบบ่อยกว่า หรือแม้แต่เรื่องของการวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะเจอเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องของการสอบมีคนถามอาจารย์ว่าควรสอบสนามไหน ระหว่าง e-electronics กับในส่วนของ paper หรือการสอบแบบกระดาษ ส่วนตัวนี้แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความถนัด ถ้าใครสามารถทำ computer base ได้ดี คือคนที่สามารถใช้การคลิกหรือการอ่านได้อย่างรวดเร็วทางคอมพิวเตอร์แบบไม่มีปัญหา e-exam ก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่น่าเลือกนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวอาจารย์เองอาจารย์ไม่ค่อยถนัดเรื่อง e-exam อาจารย์ก็คงเลือกเป็น paper base มากกว่า คือการสอบแบบกระดาษ เพราะมันได้อ่านได้ขีดนะคะ มันสามารถขีดลงไปในตัวกระดาษได้เลย อาจารย์ก็ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ก็จะเลือกแบบกระดาษนะคะ แล้วก็สนามสอบก็ค่อนข้างกว้างให้เราสามารถสมัครได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่ที่เลือกได้ เพราะว่ายังไงอะมันเลือกได้สนามเดียวอยู่แล้ว ว่าเราจะเลือกสอบแบบ e-exam หรือแบบ paper นะคะ อันนี้ก็ต้องวางแผนดีๆนะคะ คราวนี้มีคนถามสอบถามอาจารย์ว่า แล้วกพพิเศษเนี่ยมันต่างจากกพ paper กับ e-exam อย่างไร กพพิเศษเนี่ยเป็นกรณีที่หน่วยงานราชการเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้ที่สอบผ่านภาคขอ แล้วแต่ผู้สมัครยังไม่ได้รับหนังสือรับรองการสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ.เมื่อสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งหรือภาคขอแล้ว สามารถที่จะมาขอสอบกพ.ได้นะคะ จะมีการจัดสอบต่างหากแยกจากการสอบกพ.ทั่วไป เช่น มีคนจะได้สอบเนี่ยค่ะ เดือนกุมภาเนี่ยก็สอบแล้วสนามหนึ่ง แล้วก็เดือนพฤษพฤษภาคมก็จะมีการสอบอีกสนามหนึ่ง อันนี้จะเป็นการจัดให้สำหรับการคนที่สอบผ่านภาคขอเท่านั้น ภาคขอคืออะไร ภาคขอก็คือความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนั่นเอง ส่วนภาคคอก็คือการสอบสัมภาษณ์ คือเข้าไปเวลาจะทำงานมันก็ต้องมีการสอบสัมภาษณ์อีกครั้งก็เรียกว่าภาคขอนะคะ ภาคกอคือความรู้ความสามารถทั่วไป ภาคขอคือความสามารถเฉพาะตำแหน่งอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือการสอบราชการนะคะ นี่ก็คือหลักๆนะคะที่เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นลักษณะของการสอบกพ.ในส่วนของ e-exam paper แล้วก็ส่วนของกพ.พิเศษซึ่งอยู่ในหน้า ยี่สิบสี่ สำหรับในส่วนของการสอบสนามอื่นๆเนี่ยนะคะก็ในหนังสือเล่มนี้ก็เขียนเอาไว้นะคะได้แก่ในส่วนของการสอบในเรื่องของท้องถิ่นนะคะเรื่องของสอบตำรวจอย่างเงี้ยค่ะการสอบปลัดอำเภออย่างเงี้ยก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันสำหรับการสอบตัวอื่นๆนะคะและในอนาคตเนี่ยมันก็จะยากขึ้นแล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาต่อไปอาจจะต้องมีการผ่านครึ่งคล้ายๆกับกพ.ก็คือในส่วนของการสอบภาคกท้องถิ่นนะคะซึ่งตอนนี้ท้องถิ่นเนี่ยกรมในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยยังจัดสอบเองอยู่นะคะซึ่งจะมีการสอบภาษาอังกฤษ ยี่สิบ คะแนนด้วยกันนะคะซึ่ง ตัวนี้นะคะก็เริ่มมีความชัดเจนยิ่งขึ้นว่าอาจจะมีการกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำนะคะสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีนะคะก็ต้องรอดูประกาศต่อไปว่าท้องถิ่นจะเปลี่ยนเกณฑ์ไหมนะคะข้อสอบเนี่ยแล้วแต่ว่าใครสามารถประกวดราคาได้นะคะมันเลยบอกไม่ได้ว่ามันยากหรือง่ายแต่หลักๆแล้วถ้าได้หลักจากคู่มือเล่มนี้สอบผ่านแน่นอนค่ะแต่สิ่งที่มันจะเกินกันก็คือเรื่องของการฝึกฝนคือการทำแบบฝึกหัดบ่อยๆการอ่านบ่อยๆเพราะการทำแบบฝึกหัดกับการอ่านจะทำให้เรานั้นได้ใช้ภาษาอังกฤษอย่างสม่ำเสมอค่ะถ้าเราใช้น้อยความเชี่ยวชาญหรือความถนัดหรือความคล่องเราก็จะน้อยไปด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับตัวอย่างของ ข้อสอบภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะที่อาจารย์ยกตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้ถ้าเป็นส่วนของรายละเอียดที่เป็นของท้องถิ่นเนี่ยนะคะมันจะพูดถึงเรื่อง job security เดี๋ยววันหลังจะพามาอ่านแล้วกันนะคะถือว่าเป็นการทบทวนบทอ่านด้วยคือเรื่องของความมั่นคงทางอาชีพอะค่ะในส่วนนี้ก็จะมีการพูดถึงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับบทอ่านนะคะยาวเหมือนกันค่ะอาจารย์เขียนแล้วก็แปลเอาไว้ให้แล้วนะคะในหนังสือนะคะก็จะพูดถึงเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในเรื่องของการประกอบอาชีพ job แปลว่างานนะคะแล้วก็ security แปลว่าความมั่นคงเราก็จะแปลคำว่า security ก่อนแปลว่าความมั่นคงแล้วค่อยมาแปล job ที่แปลว่างานหรืออาชีพนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีหลายย่อหน้าหน่อย เดี๋ยวว่างๆจะพามาอ่านนะคะ วันนี้จะพูดเกณฑ์คร่าวๆก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสอบเอ่อท้องถิ่นเนี่ย อีกอันหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโฆษณานะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสำคัญของการโฆษณาว่าปัจจุบันเนี่ยการโฆษณาเนี่ยก็เป็นการหาประโยชน์หรือ take advantage คือเอาประโยชน์จากความต้องการของเราเนี่ยเข้ามาสร้างสิ่งต่างๆต่อไปนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ได้แก่เรื่องของการสร้างตัวตน self image นะคะ uh, desire to appear attractive ความปรารถนาในการที่จะทำให้เรานั้นมีเขาเรียกว่าเป็นที่น่าสนใจเวลาเราเห็น แล้วก็อันที่สองก็คืออันที่สามก็คือเรื่องของความสำเร็จ successful แล้วก็ การมีตัวตนนะคะ even existing นะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนที่เคยออกมาแล้วในส่วนของท้องถิ่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ลองกลับไปดูในรายละเอียดตรงหนังสือเล่มนี้ได้ จะอยู่ในหน้านะคะ เอ่อ ยี่สิบเก้า สามสิบ นั่นเองนะคะ ในส่วนของกพภาคกของท้องถิ่นเนี่ยเคยออกเรื่องของเวลาด้วย โดยให้คำถามมาว่า เจ็ดจุดหนึ่งห้า หมายถึงอะไร อ่านว่าอะไรนะคะ หรือ เจ็ดจุดหนึ่งห้า เนี่ย ในหน้า สามสิบเอ็ด เนี่ย ถามเรื่องเวลาเนี่ย ว่ามันอ่านว่ายังไง ต้องตอบว่า a quarter past seven ก็คือ เจ็ดโมงสิบห้า นาที เดี๋ยววันหลังจะเอามาสอนด้วยนะคะ ในส่วนนี้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้จะพูดไปคร่าวๆก่อนในรายละเอียดที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าหลักๆแล้วในคอร์สนี้ก็คือส่วนของการสอบภาคกในส่วนของกพแต่ว่ามันจะมีบางคนเนี่ยสอบท้องถิ่นด้วย แล้วก็กภาคกพิเศษด้วยนะคะ อีกสนามหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือสนามสอบนายสิบตำรวจ แล้วก็นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเนี่ย ก็จะมีการสอบภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นนายสิบตำรวจเนี่ยจะมีการออกข้อสอบภาษาอังกฤษอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ข้อ ส่วนนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรจะออกที่ประมาณ สิบห้า ข้อ ถ้าเราสามารถทำคะแนนภาษาอังกฤษได้สูงมากๆเนี่ย โอเค ต้องผ่านเกณฑ์อันอื่นก่อนนะ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นตัวตัดให้ลำดับที่ในการสอบตำรวจเนี่ยสูงมากๆเลยค่ะ คือจะได้ลำดับดีมากจากถ้าเราได้ภาษาอังกฤษเยอะนะคะ ส่วนเนี้ยจะต้องดูให้ดีในเรื่องของหลัก หลักอ่ะจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเตรียมตัวได้ดีที่สุด เพราะมันจะไม่เปลี่ยนนะคะ เพียงแต่ว่าปัญหาในการเอาไปใช้อ่านเนี่ย คือการที่เราอ่านไม่ออกเราแปลไม่ได้ มันเลยทำให้เราตอบผิด ฉะนั้นในคอร์สนี้ก็จะเสริมเรื่องของการอ่าน แล้วก็การใช้คำศัพท์เข้าไปในตัวด้วย